สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งหลักๆนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการฟาร์มเหรียญรูกันละกันนะครับผมหลังจากที่มีเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของการโดนแบนนะฮะสำหรับคนที่ปั๊ม ID ปั๊มเหรียญรูมาขายกันในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยโดนแบนกันไปเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของระบบเกมเนี่ยปิดการสร้างตัวในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถฟาร์มเหรียญรูได้อย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ได้เหรียญรูเนี่ยประมาณวันละ 300,000 ถึง 500,000 เหรียญรูละกันนะครับก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะครับผมว่าเราเนี่ยจะปิดมอนได้เร็วได้ช้าแค่ไหนนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมเจน้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัย ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมแบบไม่ต้องรอคิวสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่สำหรับราคาในแพ็คต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่รูปนี้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ LINE น้ำ1306 นะครับ สิ่งแรกก่อนเลยละกันนะครับผมที่เราควรจะทำการรู้จักกับเหรียญรูนี้เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องแบบฟาร์มเหรียญรูให้ได้เยอะๆในแต่ละวันนะครับผมแน่นอนว่าสำหรับเกม Yulgang เนี่ยในการนำเหรียญรูมาใช้งานในแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆเลยนะครับยิ่งใครที่เข้าสู่ขั้นเซียนแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของการอัปเกรดของต่างๆ หรือว่าอัพปลาเนี่ยในการใช้เหรียญรูอีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ตัวของร้านค้ารายวันนะครับผมที่เราจะต้องเข้ามาซื้อของในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นตัวของยาเสียนเขียวนะครับผมตัวของยานะฮะอื่นๆที่เราอาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับผมส่วนผมเนี่ยก็ซื้อไว้นะครับผมวันละ1อันเนาะเอาไปใช้ในพวกกิจกรรมต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะฮะหรือบางทีเนี่ยก็จะมีในส่วนของไอเทมหายากสำหรับคนที่ต้องทำปีกเพิ่มเติมนะฮะก็ต้องมาตั้งซื้ออีกนะครับผมเนี่ยวันละแสนและในจะมีตัดหินอีกนะครับผมตรงนี้อีกก็อีก100,000นะครับผม200,000กว่าๆแล้วใช่ไหมนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยบางคนที่แบบว่าต้องทำชุดนะฮะสุดขีดก็ต้องมาซื้อตัวอิงอีกนะครับผมรีบๆนะฮะหรือว่าจะเป็นเซตไลท์พ่ายเนี่ยก็ต้องซื้ออีก 60,000นะครับผมแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยหลักๆก็ไม่ค่อยมีเพิ่มเติมแล้วแต่ถ้าหากว่า Crazy Fashion เนี่ยก็ต้องซื้ออันนี้อีกอันนี้เฉพาะในร้านค้าอย่างเดียวนะฮะที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับผมและอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมสำหรับบางคนที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปซื้อพวกป้ายความดีต่างๆในกิจกรรมสุดสัปดาห์ที่จะมานั่งรีร้านค้าเพื่อหาป้ายความดีตรงนั้นเองเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมบางทีเนี่ยมีดี10ล้านเนี่ยยังไม่พอเลยด้วยซ้ำนะครับยิ่งคนขึ้นเป็นขั้นเซียนแล้วเนี่ยก็ยิ่งหายากเลยนะฮะและทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วนะครับผมว่าของที่จะต้องใช้งานในแต่ละวันเนี่ยยังไม่รวมของที่เราต้องซื้อจากร้านค้าผู้เล่นคนอื่นเนาะเราเนี่ยจะฟาร์มเหรียญรูได้อย่างไรจากที่ไหนกันบ้างนะครับผมโดยหลักๆนะครับเงื่อนไขในการฟาร์มเหรียญรูเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากขนาดนั้นนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการ setting หรือตั้งค่านะฮะซะมากกว่านะครับผมตามปกติเนาะเพราะว่าตัวของระบบเนี่ยสำหรับคนที่ซื้อของแบบย่อยของอัตโนมัติมาเนี่ยน่าจะได้น้อยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปฟังกันทีละจุดกันเลยละกันนะครับ จุดแรกเลยนะครับผมเรื่องของ monster นะครับผม monster ที่เราควรจะฟาร์มเนี่ยก็จะเป็น monster ที่เป็น monster ประเภทนักรบนะครับผมซึ่งนักรบเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็น monster ประเภทรองหัวหน้าในพื้นที่ต่างๆหรือในกลุ่มต่างๆนะครับที่จะทำการ drop item เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งไอเทมนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นไอเทมที่เราเนี่ยนำมาขายของอัตโนมัติและเปลี่ยนไอเทมเหล่านี้เป็นเหรียญรูได้นะครับซึ่งของที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญรูได้เนี่ยก็จะเป็นของเนี่ยขั้นต่ำก็คือเกรดสีม่วงนะครับผมหรือว่าเกรดสูงขึ้นไปนะฮะรวมไปถึงเกรดสูงสุดเลยนะครับผมซึ่งในเรื่องของการตั้งค่าหน้าแรกของผมตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งให้มันขายตั้งแต่เกรดสีขาวไปจนถึงเกรดสีส้มนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเวลาขายแต่ละทีเนี่ยก็ได้เหรียญรูมาทีละ100 200นะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับอัตราการคูณ buff ของเพื่อนๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็จุดหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาผมฟาร์มเอาไว้นะครับผมมันก็จะมีพวกนักรบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมมันเกิดมาทีนึง5ตัว6ตัวในจุดที่เป็นเลเวล100นะฮะซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะหา map อื่นๆเนี่ยมันก็มีหลาย map เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะฟาร์มพวกนี้เนี่ยก็ขั้นต่ำแนะนำว่าให้มีตัวพวกรองหัวหน้าหรือว่านักรบเนี่ยขั้นต่ำสัก2ตัวถึง3ตัวขึ้นไปนะครับผมจะทำให้ตัวของการฟาร์มเหรียญรูของเราเนี่ยจะไวขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับผมถัดมาส่วนที่2นะฮะก็อย่างที่บอกไปเลยว่าตัวของ setting นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ให้เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับผม setting หน้าแรกเนาะมีเกรดทั่วไปเกรดต่ำเกรดกลางเกรดสูงแล้วก็เกรดสูงสุดนะฮะติ๊กอุปกรณ์ที่ไม่ใช้งานด้วยนะครับไม่ผูกพันแล้วก็รีอุปกรณ์ที่เหนือกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะใช้พวกของ craft นะฮะกันหมดแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเก็บของ drop พื้นมาใช้งานแล้วนะครับหากใครติ๊กตรงดูระดับการคัดเลือกข้างบนอยู่เนี่ยก็ให้ติ๊กออกไปด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะส่วนในหน้าอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ต้องขายเลยนะครับผมหรือจะขายเป็นยาเกรดต่ำไปด้วยก็ได้แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยยาเกรดต่ำนั้นมันไม่ได้เหรียญรูนะครับมันจะได้ตัวของเหรียญอันนี้อย่างเดียวเนาะอันนี้เผื่อไว้สำหรับบางคนเนี่ยที่ต้องการที่จะขายยาทิ้งไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็ตั้งค่าไว้แค่นี้นะ ถัดมานะฮะอีกตั้งค่าหนึ่งตั้งค่าส่วนที่2เป็นตั้งค่าที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยถ้าหากว่าตั้งค่าอัตโนมัติเอาไว้เนี่ยมันจะได้เหรียญรูน้อยนะครับผมอย่างตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการผลิตนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็เปิดมาที่ส่วนของแยกส่วนนะครับทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครใช้บัตรย่อยอัตโนมัติอยู่ให้กดที่แยกส่วนหรือว่าคัดเลือกตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันจะอยู่ในหน้าแรกเลยนะครับหน้าแรกเนี่ยปกติหลายๆคนเนี่ยถ้าหากว่าตั้งค่าไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะติ๊กถูกพวกนี้เนี่ยเกือบหมดทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีตัวของการติ๊กเกรดสูงตรงนี้ด้วยนะฮะถูกต้องไหมนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเวลาพอเราติ๊กตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะฮะบางครั้งเนี่ยพอเราติ๊กเกรดสูงหรือว่าเกรดสุดยอดไปด้วยแล้วเนี่ยเวลากระเป๋าที่มันยังไม่เต็มนะครับผม บางครั้งเนาะกระเป๋าที่ยังไม่เต็มจะเรียกว่าบางครั้งก็ไม่ได้หรอกหลายครั้งเลยนะครับผมมันจะทำการย่อยอุปกรณ์ให้เราก่อนอัตโนมัติ ซึ่งเวลาพอมันย่อยไปเสร็จปุ๊บนะครับผมเราเนี่ยแทบจะไม่เหลือพวกของม่วงหรือว่าของส้มนะครับทำให้เราเนี่ยขายของแทบจะไม่มีเหรียญรูเหลือเลยเห็นไหมอันนี้เนี่ยก็คือจะไม่มีเหรียญรูเหลือเลยนะครับผมเพราะว่าตัวของระบบแยกอัตโนมัติเนี่ยก็คือมันทำการแยกของไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของคุณภาพตรงนี้เนี่ยให้ติ๊กตัวของเกรดสูงออกนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือติ๊กออกไปเลยนะฮะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันทำการย่อยไอเทมสีม่วงของเราออกไปนะครับและเวลาที่เราได้ไอเทมสีม่วงมาเนี่ยเราขายออกไปแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวของเหรียญรูขึ้นมานะฮะเห็นไหมอันนี้ก็คือกลับมาแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้โดนย่อยไปนะครับทั้งที่รอบก่อนหน้านี้กระเป๋าเกือบเต็มแล้วแต่ไม่มีของม่วงเลยนะฮะตรงนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการตั้งค่าการฟาร์มเหรียญรูนะครับผม ต่อมานะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะหาจุดฟาร์มนะครับผมอยากจะหาจุดฟาร์มที่ไหนได้อย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะครับผมตั้งแต่ map วังเย็นทะเลเหนือละกันนะฮะที่พอจะมีจุดฟาร์มเริ่มต้นกันได้นะครับตั้งแต่เลเวล80ขึ้นไปนะครับผมมากันที่จุดแรกกันก่อนเลยละกันนะฮะจุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่โซนของหมาป่าหัวหน้าหมาป่าเทานะครับผมหรือว่าก็คือตัวนี้แหละนะฮะ อ่ะไปที่ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งมันจะมีจุดฟาร์มอยู่นะฮะตรงนี้เลยนะครับจะเป็นที่แรกที่ monster เนี่ยมันจะมีพวกรองหัวหน้าหรือว่าสัตว์ร้ายเนี่ยทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับมายืนออกันนะฮะเป็นจุดที่ยอดนิยมมากสำหรับตัวของหมาป่าเทานะครับผมหรือถ้าหากว่าใครตัวโหดขึ้นหน่อยนะฮะอยากจะมาเก็บพวกตระกูลหัวหน้าตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีตัวของหัวหน้านะฮะที่จะเกิดขึ้นมานะครับใน map อันตรายเนาะอ่ะตอนนี้ต้องไป map อันตรายนะครับถึงจะมีเกิดขึ้นมาบ้างนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะหัวหน้าหมาป่าเทาตรงนี้เนาะก็จะมีการ drop ของเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะฮะต่อมานะฮะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมของ วังเย็นทะเลเหนือนะฮะด้านซ้ายของเมืองวังเย็นนะครับผมมันจะมีจุดของ บริกรเวทมนต์นะฮะใกล้ๆกับต้นไม้ตรงนี้นะฮะที่ตัวละครตัวนี้ยืนอยู่นะครับซึ่งมันจะเป็นจุดที่จะมีพวกรองหัวหน้าเนี่ยประมาณ3ตัว4ตัวนะฮะจะชอบเดินผ่านตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มตรงนี้กันได้นะฮะต่อมานะครับจุดถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำหรับคนที่เริ่มเป็นตัวละครเลเวล90 หรือว่าใส่ชุดป้องกันวิชากันแล้วนะครับผมจะเป็นจุดที่อยู่ด้านขวาของเมืองวังเย็นทะเลเหนือนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินไปดูกันก่อนละกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดของหมีนะครับผมอ่ะหมีตรงนี้เลยนะฮะซึ่งจุดที่ผมยืนฟาร์มยอดนิยมเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้เลยนะฮะใกล้ๆกับพุ่มไม้ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันจะมีพวกรองหัวหน้าประมาณ3ตัวถึง4ตัวนะฮะจะค่อยๆทยอยเดินกันมาตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากหรือถ้าหากว่าใครไม่โลภมากเท่าไหร่จะมายืนตรง2กองตรงนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดของวังเย็นทะเลเหนือนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นจุดถัดไปนะฮะที่จะมี monster ที่มีเลเวลสูงกว่านี้นะครับผมซึ่งจะเป็น monster ที่มีเลเวล90 บวกๆแล้วนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็จะฟาร์มอยู่ที่ประมาณ2 map นะครับผม map แรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของทะเลแดนใต้1นะฮะเป็นเจ้าตัวผีตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวผีตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดที่ตรงนี้แหละนะครับผมที่มีคนยืนอยู่นะฮะ6ตอนเนาะเดี๋ยวเราจะย้ายไปตัวของ map อันตรายละกันนะครับจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะตรงนี้เองก็มี3นักรบเหมือนกันนะครับผมถ้าจะยืนก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าข้างบนเนี่ยมันจะมีพวก monster เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยจะได้ 4-5 ตัวเลยนะครับเวลาที่เราตีไปเนี่ยก็คือ drop ของมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเห็นไหม drop ของพวกของม่วงนะครับผมแล้วเวลาที่มันย่อยออกมาเนี่ยมันก็จะได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมทำการย่อยให้ดูนะครับผมนี่ก็ได้มาอีก90 130นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะครับจะเป็นจุดบริเวณนี้เลยนะได้4ตัวเหมือนกันแล้วก็ด้านขวาเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยได้ 3-4 ตัวนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะมาตีพวกนักรบรองหัวหน้าตรงนี้ด้วยเนี่ยก็มายืนตรงนี้ได้นะฮะจะมีรองหัวหน้าเลือด600,000 กว่าๆยืนเกิดตรงนี้ด้วยนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นถัดไปเลยนะครับเราจะไปสู่ชั้น2นะครับซึ่งจะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเขาก็ฟาร์มกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ฟาร์มตั้งแต่ช่วงเวลแรกๆเหมือนกันเนาะ90 ต้นๆนะครับ ตรงจุดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของกระบี่เงามารโลหิตนะครับจะยืนบริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะได้มอนเนี่ยประมาณ4กองนะครับผม4กองเหมือนกันนะฮะฟาร์มสบายฟาร์มชิวๆนะครับผมได้ของค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นะครับผมอันนี้เนี่ยฟาร์มตีไปหมดแล้ว 4-5 ตัวนะครับได้มาเนี่ยกดปุ๊บเข้าไปนะฮะอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่าของม่วงไม่ค่อยตกนะฮะนี่ก็จะเป็นจุดแรกข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม จะเป็นจุดยอดนิยมเลยนะครับคิงคองนักรบนะฮะคนเยอะมากๆนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่คิงคองเนี่ยค่อนข้างที่จะมากหน้าหลายตานะฮะรวมออกันอยู่นะครับแล้วก็ได้ EXP เยอะมากๆด้วยนะครับผมแล้วก็ข้างบนนะฮะเลยขึ้นไปนิดนึงนะครับจะมีคิงคองรองหัวหน้าเนี่ยเกิดขึ้นมาบ้างนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่า1เลยก็คือได้ EXP ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับแล้วก็2เลยเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยได้ในเรื่องของไอเทมที่ drop จากคิงคองตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้ก็ได้อีก100กว่านะครับผมอ่ะโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นอีก2 map นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกสำนักร้อยยุทธนะครับผมหรือว่าอีกเมืองนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของหุบเขาจันทรานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าพอเรารู้แล้วว่าเราต้องหาพวก elite อย่างน้อย 2-3 ตัวในการฟาร์มเนี่ยเราก็อาจจะต้องวิ่งไปหาเลยนะฮะตรงไหนที่มีจุด elite เกิดสัก2ตัว3ตัวเนี่ยก็ลองไปยืนคล่อมกันดูนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีจุดในการฟาร์มนะฮะเพราะว่าพวก map หุบเขาจันทราพวกนี้เนี่ยก็มีหลายจุดที่จะให้เราฟาร์มอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยแต่ผมไม่ได้มานะเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย EXP มันได้น้อยไปหน่อยนะครับผมก็เลยไม่มาเนาะอ่ะโอเคนะครับและจุดสุดท้ายที่ผมไปฟาร์มเนี่ยก็ปัจจุบันนะฮะผมก็จะเป็นตัวของ map level 100นะครับผมหรือว่าวังเย็นทะเลเหนือชั้น3ตรงนี้เลยนะฮะที่ save จุดเอาไว้แล้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นจุดที่มีพวก monster elite เนี่ยเยอะสุดเลยนะครับผมยิ่งเราเป็นนักดาบนะฮะถ้ามาฟาร์มตรงแถวนี้เนี่ย จะมีมอนตรงนี้เกิดประมาณ6ตัว7ตัวนะครับผมตรงด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ตรงด้านขวาอีกนะครับผมอีก6ตัว7ตัวเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถถ้ายืนคล่อม2กองได้เนี่ยก็จะดีมากแล้วยิ่งใครเนี่ยสามารถปิดมอนได้เร็วด้วยเนี่ยก็คือบอกเลยว่าทั้ง EXP ทั้งไอเทมเนี่ยจะได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็ลองหาตำแหน่งกันดูแล้วกันนะฮะเห็นไหมตรงนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะฟาร์มตรงนี้แหละนะฮะปกติก็คือถ้าไม่มีคนก็จะยืนครอบ2กองเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีคนก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็หวังว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดแนะนำให้กับเพื่อนๆเนี่ยในการฟาร์มได้แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ buff เสริม เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการได้เหรียญรูเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็จะใช้ตัวของ buff เสริมนะครับที่เวลาเราทำการรีไซเคิลไอเทมแล้วเนี่ยจะได้ตัวของเหรียญเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% นะครับซึ่งมันก็จะได้เงินเร็วขึ้นนะครับผมก็จะเป็นหน้าตา buff นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถซื้อได้จากตัวของประสิทธิภาพนะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัวของบัตรนะครับผมก็จะมีตั้งแต่พวกบัตรม่วงนะครับผมที่จะได้ตัวของเหรียญยุทธเพิ่มขึ้น 30% แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยเติมรายวันนะครับผมมันจะมีตัวของบัตรรายวันนะฮะที่เพิ่มอีก 20% นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะได้เหรียญยุทธเพิ่มขึ้นนะครับผม 50% กันเลยทีเดียวนะครับส่วนบัตรม่วงนะครับผมแล้วก็บัตรสีฟ้าเนี่ยซื้อได้จากตรงไหนนะฮะซื้อได้จากตรงนี้เลยประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงล่างสุดนะฮะมันจะเป็น 2 อันนี้แหละนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายสัปดาห์นะครับซื้อสัปดาห์ละ69 บาทนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบัตรสีฟ้าบัตรสีฟ้าเนี่ยจะเป็นบัตรรายวันนะครับซื้อตรงนี้เนี่ยได้นะครับผมอยู่ที่49 บาทต่อวัน ซึ่งปกติผมก็ซื้อหมดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยซื้อเพื่อที่จะเอาพวกยาคูณ EXP นู่นนี่นั่นอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากซื้อก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับซื้อแค่เพิ่ม 30% ก็พอแล้วนะครับผมหลักๆตรงนี้เองเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาเหรียญรูนะครับผมในการจะนำมาซื้อของนะครับผมต่างๆ หรือว่าจะเอาไปอัพขั้นเซียนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีพวก map เวล100ที่แบบมีจุดฟาร์มมากกว่านี้อีกนะครับอันนั้นก็ต้องอาจจะต้องไปหาเอาเองละกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปเดินหา map เวล100เลยเนาะก็ฟาร์มอยู่บริเวณตรงนี้แหละนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน